สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนเพจนักรบด่านเถื่อนทุกท่าน วันนี้เราจะมา ตรวจสอบให้พี่น้องเราเห็นว่า ตรงนี้เป็น ใต้สะพานที่จะข้าม วิภาวดีรังสิตนะครับ ก็ เป็นอีกป้อมหนึ่งที่อยู่ใต้สะพาน นะครับผมไม่รู้ว่ารถคันนี้ ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาอะไร ถ้าจะบอกว่ารถเสียก็คงไม่ใช่อ่ะเพราะว่าเป็นรถใหม่อยู่นะครับ ที่พี่น้องประชาชนเขา ไอ้นี่มานะครับว่า เอ๊ะตรงนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจชอบ มายืนนะครับมายืน เรียกตรวจ ผู้กระทำความผิดอาจจะผ่าฝ่าฝืน เส้น จราจรนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มายืน ตรงนี้ประจำเขาบอกงี้นะครับ เออถ้าผ่าเส้นทึบมาเจ้าหน้าที่จราจรตรงเนี้ย ก็จะบอก แต่ประเด็นที่เราสงสัยก็คือมีประชาชนเขาบอกว่า มีการปรับตรงตรงตู้นี้นะครับผมไม่รู้นะครับว่าปรับจริงหรือไม่จริง นะครับผมผมไม่ทราบแต่มีประชาชนเขาร้องเรียนมาก็เลยอยากจะมาสอบถามดูว่า มันปรับตรงนี้จริงหรือเปล่านะฮะ อ่าเป็นของจราจรกลางอะเนาะ อ่าศูนย์ปฏิบัติงาน จราจรนะครับ อ่าผมไม่รู้ว่าไอ้รถคันนั้นน่ะโดนอะไร นะครับ โดนข้อกล่าวหาอะไร แต่เท่าที่เห็นก็น่าจะ ป้ายทะเบียนหลังไม่มีใช่ไหมฮะ อ่าป้ายทะเบียนหลังไม่มีเอาไปแล้วคงเจ้าหน้าที่คงใช้ให้ไปอ่ะครับ อ่าแต่ผมผ่านมาเห็นจอดตั้งนานแล้วนะ คือจอดในขาวแดงด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่เจ้าหน้าที่หยุดรถเนี่ยหยุดตรงนั้นได้ไหมนะครับ เออจริงๆมันต้องมีที่ปลอดภัยเพราะมันเป็นที่ห้ามขาวแดง อ่า พอเรามาพอเราเดินลงมาจากสะพานลอยเขาน่าจะมองเห็นแล้วก็เลย เข้าตู้หมดแล้ว นะครับ อ่าใครผ่าเส้นทึบมาก็จะเป็นเหตุเป็นผลว่าเจ้าหน้าที่จราจรนี่นี่ก็จะ เอาเขียนใบสั่งนะครับที่ที่เราได้รับข้อร้องเรียนมาว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจปรับตรงนี้จริงหรือไม่นะครับหรือเราจะสอบถามเจ้าหน้าที่ดู แต่ลักษณะการจอดรถนะครับ ถ้าท่านจอดบนทางเท้าหรือเปล่าท่านจอดบนฟุตบาทหรือเปล่านะครับ อ่าให้ดูนะครับว่าตรงนี้เป็นฟุตบาทนะ อ่าแล้วมันใต้สะพาน อ่าสะพานตรงนี้เป็นสะพานที่มาจากข้ามมาจากแครายนะครับ มาจากแยกแคราย อ่าป้อมนี้จะอยู่ตรงใต้สะพาน แต่ลักษณะจอดรถก็อย่างที่อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับเราไม่ได้กล่าวหาเขา แต่เหมือนจอดจอดให้ จะเรียกว่าแสดงศักยภาพไหมอย่างเงี้ยนะครับ อ่าให้พี่น้องได้เห็น ว่า ชาวบ้านเนี่ยถ้าจอดทางเท้าเงี้ยจอดไม่ได้หรอก นะ ชาวบ้านจอดไม่ได้ แล้วอย่างงี้จอดจอดอย่างงี้ผิดไหมน้อง อ่าจอดจอดบนทางเท้าอย่างเงี้ยผิดไหม
พื้นที่ครับพื้นที่ผม
ฮะ
พื้นที่ทำงานครับผม
พื้นที่ทำงานเอาแล้วพื้นที่ทำงานมันคือตรงนี้เหรอจอดจอดโชว์เหมือนกับว่าเราโชว์ให้ให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราจอดได้แต่ชาวบ้านจอดไม่ได้อย่างนี้เหรอ ฮะเป็นพื้นที่ทำงานใช่ไหม ทำไม
ผมขออนุญาตทำงานนะ
ไม่ก็ทำก็ทำไปนะครับแต่ที่ถามเนี่ยคือมันจอดบนฟุตบาทได้ใช่ไหมรถตำรวจอ่ะ
ขออนุญาตทำงาน
มันจอดอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ถ้าจะพูดอย่างเดียวไม่ฟังก็ ก็ไม่ต้องคุยกัน
คืออะไรนะ
ถ้าพี่จะพูดอย่างเดียวแล้วไม่ฟังก็ไม่ต้องคุยกันก็ได้
ก็ฟังอยู่ไงก็รอฟังอยู่
ก็พี่ พี่พูดอย่างเดียวผมไม่มีโอกาสได้แทรกเลย
ไม่ใช่ก็นี่ไงก็หยุดให้แทรกอ่ะหยุดให้หยุดให้พูดเราเราต้องการคำอธิบาย ว่าว่าตู้นี้ปรับปรับตรงนี้เลยไหมน้อง
ปรับยังไงเลย
ถ้าเขียนใบสั่งแล้วปรับตรงนี้เลยไหม
ต้องไปปรับที่สอนอนะครับพี่นะ
ต้องไปปรับที่สน.
ใช่ครับต้องออกไปสั่ง
เออต้องออกใบสั่งอย่างเดียวเนาะ
ครับ
เออคือชาวบ้านเขาบอกว่าบางคนเขาบอกว่าปรับที่นี่ นะ อ้าว อันนี้นะครับเป็นการเป็นการโบกรถนะครับ เขาบอกว่าเขาทำงานนะครับเขาทำงานนะ อ่า โอ้อันตรายมากครับอันตรายนะครับ อันตรายมากเดี๋ยวเราก็ดูนะครับว่าเขาจะแจ้งข้อกล่าวหาไหม นะครับ เขาจะแจ้งข้อกล่าวหาไหมก็คือถ้าเจ้าหน้าที่ทำถูกต้องเรา เอ่อก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำอ่ะนะครับ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำ อันนี้เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ทำงานนะครับ เออเป็นพื้นที่ทำงานของเขา แต่เท่าที่ชาวบ้านเขาบอกว่า เออมันเหมือนปลาเข้าใส่นะ เออเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะ อ่า คืออาจจะคันนี้อาจจะฝ่าเส้นทึบมานะครับ อาจจะฝ่าเส้นทึบมานะก็ผิดกฎหมายนะครับถ้าฝ่าฝืนเส้นสัญญาณจราจร มันก็ผิดอ่ะนะครับ อ่า มันก็ผิดอ่ะ เออก็เป็นพื้นที่ทำงานเขาบอกเขาเขาแจ้งว่าเป็นพื้นที่ทำงานนะครับ อันนี้เป็นถนนวิภาวดี นะครับ อันนี้ที่มองเห็นนี้ก็คือมาจาก สามเหลี่ยมดินแดงไอมาจากแยกดินแดงสามเหลี่ยมดินแดงอะนะครับ ก็เส้นทึบมันค่อนข้างยาวนะครับ อ่าเจ้าถ้าใคร คล่อมเส้นทึบมาก็จะโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกนะครับ นะ ก็อาจจะเสียตังค์ได้นะครับขับรถระมัดระวังเพราะเคารพ สัญญาณจราจร นะครับเคารพกฎหมายด้วยนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ทำถูกเขาก็ทำไปนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าแผ่นดินไทยมันต้องอยู่คู่กับอย่างนี้แหละครับมันต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ่าแต่แต่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยดูกันนะว่า เป็นการอนุญาต เอ่อ ที่ใช้พื้นที่ จอดรถอย่างนี้ใช่หรือไม่นะครับ สวัสดีครับป๋า เออเป็นยังไงบ้างสบายดี เหรอ ติดดาวยังติดดาวยัง
ใกล้ละ
ใกล้แล้ว อีก
หัวในไว้สวยมากเลย
<laughs> ไม่ใช่ สินแสก็บอกว่าให้ให้ไว้ คือบอกว่าเป็นโงเห้งอะไรเขาไม่เออ
เพื่อโม โมเฮงไง
ป๋าเดี๋ยวอย่างนี้พอดีมีชาวบ้านเขาสงสัยนะครับแล้วก็เขาเคย
เดี๋ยวผมปิดแมส
อ้าวไม่ไม่เป็นไรก็คืออย่างนี้
สัมภาษณ์ผมปะเนี่ย
ฮะ
ผมไม่ผมไม่
มันไม่ได้ว่าให้สัมภาษณ์เราคุยกันเราคุยกันคือ
เอามางี้มางี้มางี้
คือเราคุยกัน
นี่
เราคุยกันเราคุยกันคืออย่างนี้เอ่อลูกพี่คืออย่างนี้มันมีคนเขาสอบถามมาว่าไอ้ตรงนี้ปรับตรงนี้เลยไหม
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
อ่าแต่ชาวบ้านเขาบอกว่ามีอ่ะ
ไม่มีพี่ที่เตรียมตัวสอบแล้วไม่มี
เหรอแล้วรถคันป้ายไอ้ไอ้นั้นตะกี้นี่โดนข้อกล่าวหา
เขาเขาดูทะเบียนป้ายไงป้ายไม่ติด
เออป้ายป้ายหลังไม่ติด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วพอเอาหลักฐานมาดูว่าหายโดนน้ำท่วมน้ำท่วมอะไรก็โอเค
สุด อ่าแล้ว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 โดนใบสั่งไหมตะกี้
ว่ากล่าว เพราะว่ากล่าวไปด้วยเหตุผล
โอ้โหสุดยอด นะ
แต่ว่าไอ้นี่ฝ่าฝืนและตรงนี้นะ
<laughs> อ่า
เขาให้กวดขันนี่นะนะพวกพวกไรเดอร์อะไรทั้งหลายแหล่ไม่สวมหมวกย้อนศรเป็นหลักเลย
อ่าอ่า อ่า
นะแล้วก็รถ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 ประชาชนทั่วไป
อ่า
นะไม่สวมหมวกพวกไรเดอร์เนี่ย
อ่า
โดยเฉพาะไรเดอร์เนี่ยสำคัญ ใช่ไหม
อ่า
ไรเดอร์
ไรเดอร์นี่หมายถึงอะไรพวกที่พวกที่ส่งอาหารอย่างนี้
พวก เดลิเวอรี่
อ๋อพวกที่วิ่งส่งอาหารอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่พวกมีย้อนมั่งอะไรมั่งแล้วก็ไปทะเลาะกับชาวบ้านเขามันรวมไปหมดไง
อ่า
มีข่าวใช่ไหมล่ะ
อ่าอ่า
นั่น
แล้วทีนี้แล้วทีนี้ถามถามลูกพี่นิดหนึ่งว่าไอ้การจอดรถโชว์ไว้ให้อย่างนี้เรา เอาถามว่าชาวบ้านก็ข้องใจว่าตำรวจจอดได้เหรอบนฟุตบาท
คือคือ มัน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 ต้องดูมันต้องดูนโยนโยบายนายเขาด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้มันมันต้องพร้อมไงฮะ
อืม
หนึ่งหนึ่งภารกิจ
อืม
นะเราภารกิจภารกิจพิเศษนะ
ครับ
มันต้องพร้อมนะครับแต่ตอนนี้ว่าเราถือว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นความภัยไง
อ่า อ่าอ่า
ใช่ไหมครับซึ่งเราจะไปข้างนอกก็เป็นไปไม่ได้
อ่า
นะครับที่เขาว่าเป็นทางเท้าทางเท้าเนี่ย มันก็มันก็คิดว่าก็ใช่แหละแต่ว่ามันจำเป็น
อ่าอ่าฟุตบาทฟุตบาทเอาฟุตบาท
มันจำเป็นมันก็จำเป็นนึกออกไหม
เออ เออ
เพราะในสถานที่มันมันก็อย่างโน้นก็สถานที่รถไฟเขา
อ่า
นึกออกไหม
อืม
อันเนี้ยถามว่ามัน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 มีเหตุจำเป็น นะครับ
ผมว่าผมว่าผมว่าอย่างนี้นะลูกพี่นะ
ครับ
ผมว่าอย่างนี้ถ้าตามที่ชาวบ้านเขาไอ้นี่มา
ครับ
ผมไม่อยากเห็นภาพพจน์ตำรวจที่มันจะเสียหายหรือมันจะตกต่ำไปกว่านี้
เข้าใจเข้าใจเข้าใจผมผมผมติดตามพี่อยู่
อันนี้อันนี้ที่เราจอดไว้อย่างนี้ที่เราจอดไว้อย่างนี้ชาวบ้านเขากล่าวหาว่าตำรวจทำโชว์คือเหมือนกับ คือไม่เคารพกฎหมายแต่บังคับใช้กฎหมายกับชาวบ้านเหมือนกับเราจอดบนฟุตบาทได้
อ่าครับพี่นะ
ไม่มีใครทำอะไรเพราะว่ากฎหมายแผ่นดินไทยเขาให้ตำรวจเป็นผู้จับกุมอย่างเงี้ยใช่ไหมคนอื่นไม่มีสิทธิ์จับ
ครับ ครับ
เออแต่แต่เขาผมไม่ได้มาจับท่านนะครับเพียงแต่ว่าเอ๊ะถ้าถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำโชว์ชาวบ้านว่าเราละเมิดกฎหมายอย่างเงี้ยมันจะได้ไหม
ก็เดี๋ยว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 ต้องหารือกันแล้วก็หลักหาที่จอดกันใหม่
อ่ามันไม่ใช่คือข้างหลังเนี่ยผมตามที่ดูเนี่ยข้างหลังป้อมนี่นะ
นะเอาอย่างนั้น
มันมีรถจะเรียกว่ารถชาวบ้านไหมหรือว่ารถตำรวจ
มันมีมันมันมีรถชาวบ้านด้วย
รถชาวบ้านมา
รถที่รถรถไฟของเจ้าที่รถไฟเขาที่มาเขามาปฏิบัติหน้าที่
อ่าอ่า
นะฮะ ที่เขาอยู่ทางโน้นนะ
อ่า
อ่าเขาเขาเขา
เฮ้ยจริงๆที่รถไฟเนี่ยของการรถไฟเขาเหลือเฟือนะมันไม่ใช่ว่า
ไม่มาคือสถานที่เขาบังคับไงพี่นึกออกไหมถ้าเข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 ้ามามาจอดตรงเนี้ยเขาก็ได้รับความปลอดภัยนะฮะในในเมื่อเขาเข้าเวรเข้ายามกันอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อ่า ครับครับ
อาจากผู้ปฏิบัติที่ที่สถานีรถไฟเขาใช่ไหมซึ่งเขาจะไปจอดอีตรง
อ่าอ่า
โลโคโรดก็ไม่ได้มาจอดตรงวิภานี่ก็ไม่ได้
อ่า อ่า
นึกออกไหม
อ่าอ่า
โอเคนะ
วันนี้ก็ด้วยเหตุและผล
ใช่ใช่พี่
คืออย่างนี้เออเนื่องจากว่าเอาเอาว่า ถ้าถ้าสมมติว่าผมนับถือพี่เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ครับ
นะครับคือหนึ่งอ่ะพี่ออกมาหาผมเนี่ยเดินมาหาผมแท้ๆจริงถ้าเป็นตำรวจที่อื่นนี่แอบมาเถิงแล้วคุณเอานั่นอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าก็เราก็
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่เราเราเรายกเรายกตัวอย่างเรายกตัวอย่างให้ฟังผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างในดาบเนี่ย
มันมันไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ เราต้องคุยกันไงเราต้องคุยกัน ครับ ครับ
เออ ผมถือว่าเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งวุฒิภาวะท่านน่ะถึงเป็นแค่นายดาบแต่การพูดคุยกับประชาชนเนี่ยผมยกนิ้วให้นะครับคือคืออย่างนี้เวลาเขาสงสัย
ครับ
ชาวบ้านทั่วไปเขาไม่กล้าถามหรอก
ครับ
นะครับยกเว้นผมซึ่งเป็นเหมือนคนบ้าคนหนึ่งอ่ะ
ไม่บ้าหรอกพี่
คืออยากจะถาม
ผมชอบ
เอออยากจะถามคือคือ เฮ้ถ้าถ้าสมมติว่า ชาวบ้านเขากล่าวหาท่านเนี่ยว่าเฮ้ตำรวจทำโชว์ทำผิดกฎหมายโชว์ซึ่งถนนเส้นนี้มันเป็นเส้นหลัก ทีนี้เราหลบหลบหน่อยได้ไหมคือโชว์ศักยภาพเนี่ยเอาแค่มายืนก็
ครับ
แค่น้องสิบตำรวจมายืนนี่ก็ขนหัวลุกแล้ว เพราะมันเป็นชุดพระราชทาน
ครับ
ใช่ไหมอันนี้เราคุยกันเราคุยกัน
ครับพี่ ได้ได้ได้ดีดี
เออผมผมผมไม่อยากเห็นแล้วก็ไม่อยากเห็นใครมาตำหนิองค์กรตำรวจ
เอาอย่างนี้เดี๋ยว ขอเอาไปแก้ไขปรับปรุง
อ่า
นะผมรับปากด้วยความที่ว่าผมผมผมก็อาวุโสแน่ๆนะ
สัก อ่าแน่นอน
อ่า
อ่า
ผมเอาเดี๋ยวขอแก้ไขปรับปรุงนะครับ
อ่า
ในทั้งทั้งทั้งเนี่ยทั้งรถ รถรถรถที่ปกติหน้าที่
อ่า
แล้วก็รถเนี่ยเดี๋ยวจะเอาแก้ไขปรับปรุง
อ่าครับคือคือเอาหลบหลบหน่อย
นะฮะ อ่า
หลบสายตาชาวบ้านหน่อย
ครับ ครับผมผมผมรับปากกับพี่นะนะด้วยด้วยความเป็นอาวุโสที่แน่นะ
ใช่ไหม เอาเอาสักกี่วันจะรู้เรื่อง
ผมผมบอกพี่เลยนะตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตั้งแต่
<laughs> อ่า
พี่จะมีจะเรียกหลบเรียกละ
อ่าอ่านะ
นะจะเอาเอาตามตามตามนั้นเลย
โอเค
นะ
ครับ
อ่าด้วยความสัตย์จริงใช่ใช่ใช่
เราช่วยกันช่วยกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไอ้อย่างเงี้ยบางทีความผิดจราจรเนี่ยมันว่ากล่าวตักเตือนได้
ว่าเก่า
ผมดีใจนะตะกี้เนี่ยดาบแต่ผมไม่ได้ถามรถคันเมื่อกี้หรอก
ครับ
แต่ดีใจที่ดาบยังพูดบอกว่าเฮ้ยว่ากล่าวตักเตือนไปป้ายคือมันมีเหตุ
มันมีคือมันมีหลายประเด็นพี่
มันมีเหตุผลถึงแม้ป้ายป้ายมันจะหลุด
ใช่ ใช่
แต่ถ้าถามว่าถ้าไปเจอตำรวจเคี่ยวเคี่ยวเนี่ยมันไม่ยอมนะ
มันต้องดูเหตุและผล
อ่า
และช่วงเนี้ยคุณจะไป ไปชี้ชี้ผิด
เอาเป็นเอาตายไหมนะ
ชี้ผิดเป็นผิดชี้อะไรมัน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 ต้องมีเหตุมีหลัก
อ่า
นะครับ
ครับ
มีเหตุความจำเป็นนะครับ
อืม อืม
เนี่ยสมมติว่าเนี่ยเนี่ยเขาจับเขาน้องเขาจับมันซึ่งหน้าฝ่าฝืนมา
อืมอืม
อ่าที่สถาไอ้ที่ที่ไปฉีดวัคซีนกัน
ครับครับ
ซื่อบางทีเขาก็จับสนเรื่อง จี พี เอส นึกออกไหม
อ่า
เราก็บอกเอาเราก็บอกว่า งานอำนวยความสะดวกเข้าไปว่ากล่าวเข้าไปมันอันตรายนะอะไรประเภทนั้น
อ่าอ่า อ่าอ่าก็ก็
เราก็ไม่จะจำเป็นเลยจะต้องต้องออกไปสั่งทุกกรณีมันไม่ใช่
เออก็ส่วนตอนนี้ส่วนแบ่งครับปรับยังยังยังไอ้นี่กันไหม
ใช่ไหม ส่วนแบ่งค่าปรับ ไม่มี
ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมบกจรนี่ไม่มีแล้วใช่ไหม
มันมัน บกจรนี่มันมันไม่ค่อยมีแล้วพี่แต่ถ้ามีส่วนตกค้างอะไรประเภทนั้นนะพี่
อ่า อ่า
นะฮะนั่นแหละ
เออแล้วทีนี้ ค่าใช้จ่ายเท่าที่ไอ้นี่มาเนี่ย อ่าชีวิตประจำวันเนี่ยทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายมันพอไหม
ชีวิตประจำวันค่าใช้จ่ายมันก็มันก็ต้องอยู่ได้พี่
อ่าต้องอยู่ให้ได้นะ
นะฮะ ใช่มันต้องอยู่ได้ในเมื่อเราเราเงินรางวัลค่าปรับจราจรเนี่ยมันลดลดน้อยถอยลงไปเนี่ย
อ่า
นี่เราก็ต้องวางแผนการดำเนินชีวิตของเราใหม่
ก็ต้องปรับตัว
ถูกต้องพี่ใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ใช่ไหม
คือคือไม่ใช่ว่าอดีตเคยได้ห้าหมื่นหกหมื่นหรือเจ็ดหมื่นอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่แล้วพี่มันมันมันไม่ใช่หรอกพี่มันไม่ใช่
อ่าบางคนจะไปทำยอดให้มันได้เท่าเดิมอย่างเงี้ยนะ
ทุกวันนี้
ครับ
ทุกวันนี้เศรษฐกิจมันเป็นยังไงใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
เชื้อโรคเชื้อรามันมายังไงใช่ไหมเราก็ต้อง
อ่า อ่า
ก็เราก็ต้องอ่านกันหลายอย่าง
อ่าอ่า
ใช่ไหมเราต้องอ่านกันหลายอย่าง
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวไหนๆก็รู้จักกันแล้วอยากทราบนามในดาบสักหน่อยเพื่อมาคราวหน้าเวลาชาวบ้านเขามีปัญหาเออไปเจอดาบนั้นดาบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะ
ดาบณรงค์มีอ่อน
ดาบนรงค์นะเดี๋ยวบกจร อ่าโอเคก็จะได้อย่างน้อย
ผมเคยคุยกับพี่ที่ด่านแอลกอฮอล์อยู่
<laughs>
พี่จำได้ไหม
ก็คืออ่าคือผมมันไปหลายที่แล้วก็รู้จักตำรวจหลายที่แล้วทีนี้มันอาจจะจำไม่ได้ก็ต้องขอโทษพี่ด้วยเพราะว่ามัน
เคยเจอพี่ ผมบอกผมผมเคยเจอพี่ด่านแอลกอฮอล์
อ่าอ่า
ผมก็เข้าไปคุยกับพี่ตรงเนี้ย
<laughs> ดีแล้วแหละ
ก็มันก็เราทำงานนะเนาะ
ผมผม ผมต่างคนต่างทำงานเราไม่ได้มีอคติซึ่งกันและกันใช่ไหมแต่เพียงแต่คือคือผมลงมาถามนี่ก็เพื่อคนดูอยู่เขาจะได้คลายข้องใจว่าไอ้ตรงเนี้ยในเมื่อมันมีระเบียบที่ห้ามปรับในจุดตรวจตรงนี้ไม่มีแน่นอน
ครับ
เออไอ้คนที่ร้องเรียนมันอาจจะพูดไปนะครับเราหาข้อเท็จจริง
บางทีมันก็หลายอย่างพี่นิ้วมือเลยยังไม่เท่ากันเลย
เออใช่
ไม่มีใครรักตำรวจหรอกพี่
<laughs> รักดิผมยังรักตำรวจอยู่ คือบอกบอกน้องๆก็ด้วยว่าเอ่อบางทีอย่าไปคืออย่าไปเน้นจับมากเพราะว่า
ไม่มีเน้นพี่
นะ
ครับ
เออช่วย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 ชาวบ้านหน่อย
ครับครับ
นะครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายสบายมาผมส่งคุย
โอเค <laughs> ฟึบฟึบฟึบ โอเค แม่
ไหนเราเดินข้ามตรงไหนนี่
เนี่ยผมข้ามไปโน้นรถผมจอดที่นู่น
ข้ามมาลอย
ครับผม
เดี๋ยวเรามาแวะคุยกัน
ครับผมสวัสดีครับครับผม <laughs> โอเคโอเค อ่า ก็เป็นบรรยากาศของเอ่อตำรวจนะครับ เอ่อของตำรวจเราก็ต้องเดินข้ามสะพานลอยนะฮะ ใต้ทางอ่าใต้ทางข้ามแยกมอเกษตรนะฮะ ก็เอา เราจะมาเดินข้ามให้มันตากแดดทำไมก็ข้ามตรงที่มันมีหลังคาเช อ๋อ นะฮะ มันก็ร้อนแล้วเว้ยเฮ้ย เนี่ย อันนี้ เป็น เอามีรถไฟมาเหรอ เอาสักกูตกตกใจเลยไหมล่ะ ฮะบรรยากาศที่กรุงเทพมหานคร มีบูธรถไฟ ส่วนมากบกจรนี่นะครับก็จะเป็น ที่รู้ๆก็เคยไปตั้งด่าน ตรวจวัดแอลกอฮอล์นะฮะ ก็จะรู้จัก รู้จักผมนะฮะ อ่า นี่ขนาดเดิน อ่า รถสินค้าหรือรถโดยสาร เดี๋ยวพักเหนื่อยด้วย อ่า ถ้าเป็นรถโดยสารก็ส่งพี่น้อง กลับภูมิลำเนา นะครับ กรุงเทพเป็นเมืองศรีวิไลแต่หาเงินโคตรยากเลยทุกวันเนี้ย นะ บรรยากาศรถสวนนะรถไฟสวนกัน โอเคไหม อ่าส่งพี่น้องกลับบ้าน อ่ะ อ่ะ ให้ดูไปตะพืช <laughs> ให้ดูไปตะพืชพี่น้องเอ้ย แต่ร้อนมาก โอเคนะครับพี่น้องนะ ก็ไปสัมภาษณ์ให้พี่น้องได้เห็น บรรยากาศการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ของบกจรนะครับ เออ ถ้าบอกว่า จะเป็นซึ่งหน้าก็มันก็ซึ่งกันเด เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมายืน มายืนมายืนให้มันซึ่งมันก็ซึ่งกันเนาะ เออ เอา เดี๋ยวนะครับ อ๋อ นะ ให้เห็นนะครับ เนี่ยก็น้องตำรวจมายืนอย่างเงี้ย นะครับ มันก็ได้เหตุซึ่งหน้าทั้งวันแหละครับ นะ มันก็ได้เหตุซึ่งหน้าทั้งวันแหละครับ แต่ก็ฝากฝากในดาบเลยนะครับ เรื่องการจอดรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่าจอดโชว์ครับอย่าจอดโชว์ ชาวบ้านเขาทักท้วงมา อุ้ยแดดร้อนมาก <laughs> โอเคนะครับ เออ ที่ถนนวิภาวดีรังสิตนะฮะขาออก ตรงใต้ ทางข้ามแยก มาจาก แยกแคราย ที่จะข้ามไปมอเกษตรนะครับ ก็จบรายงานเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณและสวัสดีครับ